มีเหตุอีกแล้ว เขาเรียกคุณครูไปประชุมนะคะ ด่วน นะเรียกไปประชุมด่วนดังนั้นอ้าว สองอย่างนี้อ่าแก้วใบแก้วกระเบื้องเป็นวัตถุ ทึบแสง
ทึบแสงค่ะ
ส่องผ่าน
ทึบแสงครับ
ไม่ได้ถ้าแสงส่องผ่านไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้นลูก
เงาเงาค่ะ
เงา เงาค่ะ
เกิดเงาถ้าฝั่งนี้เนี่ยคุณครูยกมือมือของคุณครูฝั่งนี้มือข้างอะไรเนี่ยข้างนี้ข้างอะไร
เงา
ขวาค่ะ
ข้างขวา
ข้างขวา
ค่ะ
ขวาครับ
ถ้าไฟฉายส่องแสงมาด้านขวาเธอว่าเงาจะอยู่ตรงด้านไหน
ขวา ซ้าย
ซ้ายครับ
เงาก็ต้องเกิดด้านซ้ายด้าน
ซ้าย
ซ้าย
ตรง
ซ้ายครับ
ข้ามสมมุติว่า ครูเอาแสงส่องผ่านฝั่งจากหน้าคุณครูไปปุ๊บ แสงก็ต้องไปอยู่ฝั่ง
ตรง
ตรง
ข้างหน้า
ข้าม
กันข้ามอ่ะแล้วแก้วใบนี้ล่ะคะ
ล่าง
แสงส่องผ่านได้ไหม
แสงส่องได้
ได้ได้
ได้หรือไม่ได้
ได้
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 ได้ครับ
ค่ะ
แต่ได้แค่เพียง เพียง
นิดหน่อย
บางส่วนเท่านั้นจะผ่านแค่เพียงบางส่วนเท่านั้นนะเขาก็จะเรียกว่าเกิดเงาที่เรียกว่าเงา
ค่ะ
มัว
เงามัวค่ะ
อ่าเงามัว นะคะแต่ถ้า วัตถุทึบแสงอย่างแก้วกระเบื้องเนี้ยแสงจะ ส่องผ่านไม่ได้จะเกิดเงาที่เขาเรียกว่าเงา
ผ่าน เงามืดค่ะ
เอามืดครับ
เงามืด แต่ไม่ได้เกิดเฉพาะแค่เงามืดเท่านั้นจะเกิดเงาสองอย่างคือเงามืดกับเงา
มัวค่ะมัว
มัวจะเกิดเงาสองอย่างเรียกว่าเงามืดกับเงามัวนะคะ
เงามัว
มัว
วันนี้คุณครูจะมาทบทวนนะทบทวนนิดนึงนะคะสำหรับ เรื่องนี้เพราะว่ามันจะต้องนำความรู้เนี่ยไปใช้ต่อนะคะในตอน นำความรู้เนี่ยไปใช้ต่อในบทสุดท้ายของเทอมสองนะคะเรื่องเงานะแล้วก็ปรากฏว่ามีนักเรียนหลายคนนะคะที่ยังทำเรื่องเรื่องเงาเนี่ยยังไม่สำเร็จนะคะคุณครูก็จะทบทวนนิดหนึ่งเนาะทบทวนความรู้เดิมนิดหนึ่งนะคะ อย่างเช่นเรื่องนี้เด็กๆดูเนาะ อย่างเช่นเรื่อง ค่ะอ่านี่เนาะจะเห็นว่า คุณครูได้อ่า ให้นักเรียนดูเรื่องเงานะคะเงาก็จะมีสองแบบนะคะเงามืดกับเงามัวตัวอย่างของเงานะคะเงาจะเกิดบริเวณหลังวัตถุนะคะเกิดเมื่อมี วัตถุเนี่ยมากั้นแสงไว้เงาก็จะคล้ายกับวัตถุที่มากั้นแสงนะคะอย่างเช่น บริเวณเงาจะเกิดหลังวัตถุนะแล้วก็จะที่มากั้นแสงนะจะมีรูปร่างคล้ายกับวัตถุที่มากั้นอย่างเช่นเอาลูกบอลมากั้นอ่ะลูกบอลเนี่ยเป็นวัตถุนะคะที่มากั้นไว้เพราะฉะนั้นเงาก็จะเกิดนะลูกบอลเนี่ยเป็นวัตถุทึบแสงเงาจะเกิดสองอย่างคือเกิดเงามืดอยู่ตรงกลางแล้วก็จะเป็นเงามัวนะเพราะ แสงเนี่ยจะเดินทางมาเป็นเส้นตรงเนาะตรงตรงไหนที่มันตรงเนี้ยนะตรงเนี้ยก็จะเป็นเงามืดด้านข้างก็จะเป็นเงามัวนะคะแบบนี้ เงามัวก็แสงผ่านได้เป็นบางส่วนนะคะอ่ะตัวนี้ คุณครูก็จะพูดไปถึงว่า งานที่คุณครูให้เด็กๆไปนะเด็กๆไปก็คือเป็นแบบฝึกทักษะให้นักเรียนดูภาพแล้ววาดภาพทิศทางของเงาที่เกิดขึ้นลงในสมุดบางคนเนี่ยส่งคุณครูมาวาดไฟฉายแล้วก็แสงมาแต่สิ่งสำคัญคุณครูให้เด็กๆเนี่ยวาด อะไรคะวาดทิศทางของเงาทิศทางของเงาเรารู้แล้วว่าเงาที่เกิดเนี่ยจะต้องอยู่ตรงข้ามวัตถุเพราะฉะนั้นทิศทางของเงาเนี่ยเงาเนี่ยมันก็ต้องเกิดรูปร่างเหมือนเหมือนมังกรใช่ไหมแล้วก็ต้องมาปรากฏอยู่ด้านนี้นักเรียนก็ต้องวาดเงาด้วยนะคะอย่างนี้ก็จะให้ข้อละหนึ่งคะแนนถ้าสี่ภาพเนี่ยก็สี่คะแนนนะคะส่วนข้อนี้ อ่าส่วนข้อข้อนี้นะคะก็ให้มีไฟฉายมีที่กั้นแล้วก็มีลูกปิงปองอันนี้ก็ข้อละหนึ่งคะแนนเหมือนกันนักเรียนก็ต้องวาดไฟฉายนะแล้วก็วาดลูกปิงปองแล้วก็วาดเงาที่เกิดขึ้นนะคะอันนี้ก็อีกเหมือนกันนะข้อนี้อีกสองข้อนะแล้วนี่ตอบคำถามตรงนี้อีกนะสี่ข้อตรงนี้อีกสี่คะแนนรวมเป็นสิบคะแนนนะคะซึ่งเด็กๆเนี่ยจะต้อง
เขียนใกล้แค่ไหน
ทำแล้วก็ส่งมาหลายคนทำแล้วนะคะเด็กๆขาอ่าหลายหลายคนทำแล้วแต่หลายคนยังไม่ทำในชั่วโมงนี้คุณครูจะให้เด็กๆนะคะกลับไปทำเนาะอย่างเช่นป หกทับแปดนะลูกนะอ่าป หกทับแปด นะคุณครูก็ขอให้ดูนิดนึงเนาะป หกทับแปดหลายคนทำมาแล้วนะเหลืออีกยี่สิบเจ็ดคนนะลูกยังไม่ได้ทำนะยังไม่ได้ทำต้องทำอะไรนักเรียนต้องทำแบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะสิบข้อสิบคะแนนแล้วก็ทำใบงานตรงนี้อีกนะอีกสิบข้ออีกสิบคะแนนรวมเป็นยี่สิบคะแนนมีส่งมาสิบห้าคนอีกยี่สิบเจ็ดคนนี่นะนะคะอ่ายี่สิบเจ็ดคนเนี้ยยังไม่ได้ทำมาหรือบางคนทำมาก็ทำแค่อย่างเดียวบางคนเนี่ยตอบมาเฉพาะ อ่าทำมาเฉพาะ แบบฝึกหัดนะคะ แบบทดสอบบางคนก็ ทำเฉพาะแบบฝึกหัดมาขอให้นักเรียนเนี่ยไปทำมาให้ครบถ้านักเรียนทำแบบทดสอบเนี่ยถูกหมดได้ได้แปดข้อนักเรียนก็ได้แปดคะแนนพอนักเรียนมาทำตรงแบบฝึกอีกนะสมมติอย่างของโสภาขวัญข้าว ทำอันนี้แล้วนะอันนี้ทำ เนี่ยอย่างของโสภาขวัญข้าวเนี่ยทำแล้วเนี่ยตรงนี้นักเรียนต้องวาดเงา นะวาดเงาที่เกิดขึ้น นะวาดเงาแล้วก็ตอบคำถามมาก็ถ้าทำมาก็จะได้อีกอ่าสิบคะแนนก็รวมเป็นสิบแปดคะแนนนะอันนี้เด็กๆต้องไปทำมานะทุกห้องเลยเนาะจะเป็นแบบนี้นะเด็กๆคะยังหกทับเจ็ดเหลืออีกกี่คนที่ยังไม่ได้ทำ หกทับเจ็ดนะลูกนะหกทับเจ็ด อ่า หกทับเจ็ดเหลืออีก เหลืออีกยี่สิบหกคนหรอกทำมาสิบห้าคนเหลืออีกยี่สิบหกคนนะที่ยังไม่ได้ทำนะคะอ่ากลับไปทำนะคะยี่สิบหกคนนี้ นะเตชิตสุชิตชยาอะไรเนี่ยนะอ่าครูจะไม่เอ่ยนามนะคะให้ทุกคนได้รู้ว่าถ้ายังไม่ได้ทำอ่ะมาดูหกทับหกบ้างหกทับหกเหลือกี่คน นะคะครูขออนุญาตให้เด็กๆดูเนาะแล้วเด็กๆคนไหนที่ทำแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องดี หกทับหกเหลือสามสิบเอ็ดคนหรอกที่ยังไม่ได้ทำ นะนักเรียนต้องไปอ่าอย่างอภิชยาอุ่นดีสมมติอภิชยาอุ่นดี
พิชยาอุดัย
อภิชยาอุ่นดีนี่อ่า ทำ ทำมาแล้วนะคะแต่ว่า ไม่มีคะแนนนักเรียนเอาแคปคะแนนมาให้คุณครูดูด้วยว่าได้กี่คะแนนแล้วก็ทำแบบทดสอบเมื่อกี้มาอีกสิบข้อด้วยนะเอาแคปหน้าที่มันมีคะแนนมาเลยนะครูจะได้ไม่ต้องไปหานะลูกนะอันนี้หกทับหกนะจ๊ะต่อไปหกทับห้า อ่าดูหกทับห้าเหลือกี่คนนะลูกนะ หกทับห้า นักเรียนต้องต้องดูเอานะลูก หกทับห้าโหสุดยอดยอดยิ่งกระดิ่งแมวหกทับห้าส่งมาสามสิบคนเหลืออีกสิบเก้าคนเอ๊ะคนนี้ส่งแล้วครูยังไม่ได้ตรวจใครเนี่ยวรวรรณสาโทลูกรักส่งมาแต่ไม่มีไฟล์งานนะคะส่งมาแบบว่ากระดาษเปล่ามาไม่มีงานกลับไปทำด้วยนะ อ่า ของเธอก็ยังถือว่ายังไม่เหลืออีกสิบเก้าคนนะสิบเก้าคนมีอ่าใครกันกัลยาณีเขมิสลาณธิดากันกรวลัยอาทิตยาลลิดาณัฐพัฒน์อาอะไรเยอะแยะบรรหารอภิชยาสมันชิตาอลิสลาโสภาเอาเหลือสิบเก้าคนแต่ถือว่าเหลือน้อยนะห้องนี้ นะคนที่เหลือเดี๋ยวไปทำซะนะลูกนะอ่าเมื่อกี้คุณครูให้องค์ความรู้ไปแล้วต่อไปหกทับสี่นะลูกเหลือกี่คน นะหกทับสี่ ชั่วโมงนี้นะคะนักเรียนไปทบทวนองค์ความรู้หกทับสี่เหลือสามสิบแปดคน นะที่ยังไม่ได้ทำส่งมาแล้วแค่เก้าคนอ่ะคนที่ส่งแล้วมีอ่ามีใคร มี ยานิดาจุธารัตน์ณัฐดนัย ลติรัตน์อัญชิสาพัฒา พิมนัสนิสุทธิ์ ใครเนี่ยเหมรัตน์ ภูวนัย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 ส่งผิดงานมานะลูกอันนี้เป็นเรื่องแสงส่งอะไรมาเนี่ยส่งน่าจะส่งเรื่องอวัยวะมาหรือเปล่าเรื่องอะไรเนี่ย นะคะนักเรียนนักเรียนเวลาส่งงานแล้วถ้าคุณครูเขียนกลับไปว่าส่งผิดงานก็ให้นักเรียนแก้ไขนะยกเลิกงานเก่ายกเลิกงานเก่าแล้วส่งงานใหม่เนี่ยส่งระบบย่อยอาหารมานี่เรียกว่าส่งผิดงานนะลูกเออ นะคะแล้วก็อย่าลืมส่งงานอย่ามาส่งตรงด้านหน้านี้นะอย่ามาส่งหน้า stream ให้ส่งหน้า งานของชั้นเรียนครูถึงจะให้คะแนนได้อ่ะห้องสุดท้ายนะจ๊ะหกทับสาม หกทับสามมีส่งมากี่คนอ่ะส่งมาหกทับสามส่งมายี่สิบสี่คนเหลือยี่สิบสามคน นะที่ยังไม่ได้ส่งนะลูกอ่าคนยังไม่ได้ส่งโอ้ ไทยเนี่ย เป็นชื่อภาษาอังกฤษหมดเลย นะคะดูชื่อตัวเองเอา นะน่าจะมองเห็นนะคะ ต้องพบอภิสราหิรันพรพิมลและพีพัฒน์เยอะนะลูกนะนักเรียนไปไปดูเอานะลูกแล้วคนที่ยังไม่ได้ทำให้ไปทำซะในชั่วโมงนี้เลยนะณเวลาต่อไปนี้นะคะให้เด็กๆไปทำนะ งานมาส่งคุณครูนะในเวลาที่เหลือแล้วก็ในเทอมหน้านะที่เราจะเรียนกันบทที่สองนะ เล่ม ภาคเรียนที่สองให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนเทอมที่สองแล้วก็ให้ไปดูล่วงหน้านะให้นักเรียนไปดูล่วงหน้าเรื่องที่เราจะเรียนกันในเทอมที่สองนี้นะคะเด็กๆคะจะมีทั้งหมดกี่เรื่องใครรู้มั่ง ใครรู้มั่งว่าบทที่สองมีทั้งหมดกี่เรื่อง มีใครรู้ไหม หรือนักเรียนหลุดออกไปจากวงโคจรหมดแล้วเหรอเนี่ย มีมีใครมีหนังสือเรียนอยู่ในมือมั่งลูก ตี
หนู
มีหนังสือเรียนไหมลูก อ่ะสุชัญญาเออโอเคสุชัญญา มีทั้งหมดกี่บทลูก เล่มสองมีทั้งหมดกี่บท
เล่มสอง แป๊บนึงค่ะ
เอาแป๊บหนึ่งอ่ะให้เวลาแป๊บหนึ่งเอาใครได้ก่อน ใครรู้แล้วเร็วเร็วใครรู้แล้วเล่มสองมีทั้งหมดกี่บท
อืมครูคะสี่บทค่ะ
อ่าสี่บทถูกต้องค่ะเล่มสองนะคะจะมีทั้งหมดสี่บทนะสี่บท นะคะมีทั้งหมดสี่บทนะคะ มีทั้งหมดสี่บทนะคะที่เราจะเรียนกันนะคะเด็กๆคะมีทั้งหมดสี่บทนะคะคือบทที่ห้าเรื่องอ่าสารรอบตัวเราหกนะคะหินและซากดึกดำบรรพ์เจ็ดอ่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติและธรณีพิบัติภัยแล้วก็แปดดาราศาสตร์และเทคโนโลยีอวกาศเด็กๆคะแต่ว่าในช่วงสองสัปดาห์นี้ นะคะโรงเรียนเรายังจะเรียนออนไลน์อยู่นะคะคุณครูจะขออนุญาตข้าม หน่วยที่ห้าเรื่องสารรอบตัวเราเพราะว่าเรื่องการแยกสารเนี่ยนักเรียนจะต้องใช้อุปกรณ์ในการทดลองเนี่ยเยอะนะใช้อุปกรณ์ในการทดลองเยอะแล้วก็จะต้องมีการแยกสารกันนะอุปกรณ์เนี่ยจะอยู่ในห้องวิทยาศาสตร์เนี่ยคุณครูจะมีให้นะเยอะเลยดังนั้นเดี๋ยวคุณครูก็จะขอข้าม เรื่องสารรอบตัวเราไปนะคะเราจะขอข้ามไปก่อนเดี๋ยวมาโรงเรียนแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนกันเพราะว่าเราจะต้องได้ได้มีการฝึกปฏิบัติเนาะอ่าทีนี้เรามาเรียนเรื่องที่เหตุการณ์ปัจจุบันนี้ดีกว่านะคะที่มันจะเกิดขึ้นนะก็คือหน่วยที่เจ็ดนะเรื่องปรากฏการณ์ทางธรรมชาติและธรณีพิบัติภัยนะคะจะมีสองบทค่ะบทที่หนึ่งเรื่องลมบกลมทะเล ลมมรสุมบทที่สองภัยธรรมชาติและปรากฏการณ์เรือนกระจกซึ่งเหตุการณ์นี้กำลังแบบกำลังเกิดขึ้นอย่างในปัจจุบันทันด่วนเนาะงั้นเดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องนี้ก่อนนะคะหน่วยที่เจ็ดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติและธรณีพิบัติภัยนะคะดังนั้นเดี๋ยวในเวลาที่เหลือนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ย ไป คนไหนที่ยังทำงานเก่าไม่เสร็จไปทำงานเก่าก่อนในเรื่องแสงและเงาทำแล้วส่งมาส่วนคนไหนที่ ทำเสร็จแล้วให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมนะไปไปเรียนเพิ่มเติมในเรื่องปรากฏการณ์ทางธรรมชาติและธรณีพิบัติภัย อ่าล่วงหน้านะไปดูล่วงหน้ามานะคะสำหรับในชั่วโมงนี้เนาะลูกเนาะอ่า ทุกคนเห็นด้วยไหมคะกับคุณครู
เห็น
เห็นด้วยค่ะ
เห็นด้วยไหมคะเราเรียน
ด้วยครับ ด้วย
อ่า
เห็นด้วย
ด้วยครับ
เราเรียนกันบทที่เจ็ดก่อนเนาะอ่าใครเห็นด้วยบ้างยกมือ
เห็นด้วยค่ะ
อ่าโอเค ดีมากค่ะเดี๋ยวนักเรียนก็ไป ดูล่วงหน้าเนาะไป เพิ่มเติมนะคะไปอ่านหนังสือเพิ่มเติมส่วนใครที่ยังไม่ได้เสร็จแล้วแล้วในชั่วโมงนี้ไม่ทราบว่าใครได้แคปหน้าจอไว้บ้างไหมถ้าแคปหน้าจอไว้เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยเอา เอางานนี้เก็บไว้ก่อนเนาะแล้วก็สร้าง สร้างไว้ใน สร้างสร้างอัลบั้มการสอนไว้บ้างนะคะเก็บเก็บเก็บรูปในชั่วโมงนี้ที่ได้เรียนไว้นะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูจะเอาคลิป คลิปการสอนในชั่วโมงนี้นะคะสั่งงานเนี่ยไป ใส่ไว้นะคะคุณครูจะเอาคลิปที่ให้งานเด็กๆเนี่ยไปใส่ไว้ใน Google Classroom เผื่อว่าเด็กๆคนไหนที่เข้ามาทีหลังมาเรียนไม่ทันนะไปดูย้อนหลังหรือว่าใครแบบหลุดเข้าหลุดออกฟังไม่ทันก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้ว่าคุณครูให้งานอะไรไว้ในชั่วโมงนี้นะคะแล้วในทุกชั่วโมงนะคะคุณครูก็จะมีคลิปการสอนย้อนหลังหรือว่าเป็น งานเป็นคลิปเพิ่มเติมนะคะจะเอาไปใส่ไว้ใน Google Classroom นะคะให้เด็กๆเนี่ยเข้าไปดูนะคะเด็กๆคะอย่าลืมนะคะ Google Classroom สำคัญมากนะคะสำคัญมากๆเลยนะคะมีใครมีอะไรสอบถามคุณครูไหมคะภูรินมีอะไรสอบถามไหมลูก ภูรินยกมือมีอะไรสอบถามไหมลูก ไม่มีนะคะเด็กๆค่ะถ้าไม่มีนะคะพอดีคุณครูจะขออนุญาตนะคะเด็กๆนะคะให้เด็กๆเนี่ยไปทำงานที่ค้างใน Google Classroom แล้วก็ไปดูงานเพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตไปประชุมก่อนนะคะ คุณครูมีภารกิจเนาะ เดี๋ยวคุณครูตกเย็นๆก่อนนะคะคุณครูจะเอาคลิปการสอนเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปใส่ไว้ใน Google Classroom ให้ค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะคะวันนี้ มีใครจะพูดอะไรกับคุณครูไหม
ไม่มีค่ะ
ถ้าไม่มีคุณครูขออนุญาต
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะไม่มีนะคะ อ่าไม่มีงั้นของครูขออนุญาตปิดห้องเรียนก่อนเนาะแล้วไว้เจอกันชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ๆค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ